ต้องบอกก่อนเลยว่าสีสันของน้องนี่คือสุดจริงนะคะ บอกเลยว่าวิ่งบนถนนไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ครบคันนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นหนึ่งเดียวของบอยรถบ้านเลยที่เป็นตัว อาร์ เอส และสีสันแจ่มแจ๋วขนาดนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินได้สีส้มด้วยเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้มีความแตกต่างและพิเศษมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลเตอร์บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ แน่นอนวันนี้นะคะเราจะมีรถสวยมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ สำหรับนะคะใครนะคะที่เป็นสาวกของ Honda Jazz นะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่อื่นอาจจะไม่มีแล้วนะคะ แต่ปีนี้นะคะบอยรถบ้านของเรานะคะ จัด Honda Jazz มาแบบกระหน่ำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Jazz สไตล์แต่งมาแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็น Jazz เดิมๆนะคะ เหมือนคันนี้นะคะก็มาจัดกันได้เลยที่บอยรถบ้านของเราต้องบอกเลยว่ามีตั้งขายอยู่ทุกสาขานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสีสันสวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นตัว อาร์ เอส นั่นเองหรือว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสีสันของน้องนี่คือสุดจริงนะคะ บอกเลยว่าวิ่งบนถนนไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่เลยกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะติดโลโก้ อาร์ เอส เลยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยน้องเป็นตัวท็อปนะคะ และที่สำคัญต้องบอกก่อนว่าแม็กของเขานะคะ จะมีให้เฉพาะตัวนี้เลยก็เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ ลายแม็กของเขาจะไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ติดสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าแจ่มแจ๋วมากเลยสำหรับคันนี้น่าใช้มากๆนะคะ อ่านี่เลยเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะรองรับ อี แปดห้า แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็มาจัดได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้คู่หลังเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าแจ่มแจ่มไปหมดเลยทั้งคันนะคะ ตัวนี้แน่นอนนะคะสำหรับสาวกแจ๊สก็จะรู้อยู่แล้วว่าเบาะหลังถ้าเราไม่ใช้นะคะ สามารถพับเบาะนะคะ แล้วก็พับเก็บลงด้านล่างได้เลยนะคะ อ่าโอเคนะคะ ติดสาย belt โอเคจ้ะ อ่านะคะ ต้องบอกก่อนว่า ใช้ประโยชน์ได้ครบคันนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นหนึ่งเดียวของบอยรถบ้านเลยที่เป็นตัว อาร์ เอส และสีสันแจ่มแจ๋วขนาดนี้นะคะ ตัวนี้จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ รองรับน้ำมันนะคะ ทุก น้ำมันเลยที่เป็นเบนซินนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะว่าตัวนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันพิเศษอะไรกันบ้างนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
สำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction แล้วนะคะ แล้วก็จะมี paddle shift แบบนี้เลยนะคะ เพราะเขาจะมีในตัวพิเศษเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญระบบนะคะ ก็จะเป็น Cruise Control หรือปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายสีส้มด้วยเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้มีความแตกต่างและพิเศษมากๆเลยนะคะ ระบบเกียร์ของน้องก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้จะมีช่องใส่แก้วนะคะ แก้วน้ำได้สองช่องนะคะอ่านะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะ เขาก็จะเดินด้ายสีส้มหมดเลยนะคะ แม้แต่กระทั่งนะคะ ข้างคอนโซลนะคะ ฝั่งประตูนะคะ ก็จะเดินด้ายสีส้มด้วยเหมือนกันนะคะ บ่งบอกถึงความมีเอกลักษณ์นะคะของรถ Honda Jazz RS คันนี้นะคะ และพิเศษนะคะสำหรับคันนี้แน่นอนเขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เราก็ใส่เกียร์เลยนะคะ นี่เลยก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าความปลอดภัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาลองขับหรือลอง test drive รถคันนี้ แล้วก็อยากรู้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่เต็นท์ของเราบอยรถบ้านนะคะ เราจะได้มารู้รายละเอียดเพิ่มเติมกันว่าฟังก์ชันของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รถสวยขนาดนี้ราคาจะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่กันค่ะ สำหรับ Honda Jazz ตัว อาร์ เอส คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจนะคะลองมาขับดูได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากจะซื้อรถคันนี้หรืออยากจะลองขับนะคะ หรืออยากจะมาดูเป็น Honda Jazz คันอื่นๆนะคะ ก็สามารถแวะมาได้เลยที่บอยรถบ้านของเรานะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพจบอยรถบ้านของเรานะคะ หรือ YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เต้าขอรีวิวเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย